Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allah Ta'ala, "Idh yuhi rabbuka ilal malaikah." Ketika wahai oleh Tuhan engkau คือเจ้าจงทวงและในตอนที่ Tuhan ของเจ้านั้นได้วะฮี ได้ลงคำสั่ง kepada segala malaikat ลงคำสั่งได้วะฮีนะต่อบรรดาmalaikat yang datang menolong muslimin 1000 orang itu. Malaikat ที่ว่าได้มาช่วยเหลือคนมุสลิมีนถึง1,000 คนนะ malaikat มาถึง1,000 คน อันนี้มาอากุม bahwasanya aku serta kamu แต่ยิ่งฉันนี่พร้อมกับพวกเจ้านะ Tuhan ได้วะฮีให้กับบรรดาmalaikat ที่ลงมาช่วยคนมุสลิมีน นะอันนี้มาอากุม bahwasanya aku แต่ยิ่งฉันนี่ตอนว่า serta kamu พร้อมกับพวกเจ้า dengan pertolongan โดยการช่วยเหลือ dan menang perang และให้ได้ชนะในการรบ Fasabbitul ladzina amanu maka bertetap oleh kamu hei malaikat akan hati segala mereka yang mukminin. ดังนั้นจงทำให้มั่นคงและพวกเจ้าเฮmalaikat กับหัวใจของบรรดา พวก ที่อีมัน ให้มั่นคงทำให้มั่นคง หัวใจของบรรดาคนที่มันนั้น dengan pertolongan โดยการช่วยเหลือ dan kesukaan และด้วยความสนุก นะ Sa'ulqi fi qulubil ladzina kafaru ru'b Lagi kami lontar pada dalam segala hati orang yang kufur. นะต่อไปเราจะขวาง ภายในบรรดาหัวใจของคนกาเฟร itu นั้น akan ketakutan จะขวางความกลัว ให้เข้าไปในหัวใจของกาเฟร เพื่อขวางความกลัวkepada muslimin ต่อคนมุสลิมีน ให้หัวใจคนกาเฟรกลัวต่อคนมุสลิมีน Fadribu fawqal a'naqi wadribu minhum kulla banan. Maka pukul oleh kamu pada atas tiap-tiap tengkok. ดังนั้นพวกเจ้าจงตีนะ จงตีจงฟันไป pada atas tiap-tiap tekak ใน บน ทุกๆข้อ Dan pukul oleh kamu daripada mereka itu kafir. นะและพวกเจ้าจงตี นะจากพวกนั้นจากกาเฟรนั้น atas tiap-tiap sendi-sendi dua tangan บนทุกๆข้อของสองมือ dan dua kaki และทุกๆข้อของสองตีน ให้ตีเดียว dengan pedang ด้วยดาบ เพื่อให้ฟันนะตีตรงนี้ไม่ถึงฟัน ตีทุกๆคอของสองมือและทุกๆคอของสองตีนด้วยดาบ Maka adalah lelaki muslimin kosat nah tetap leher kafir. เลยยังและคนผู้ชายจากคนมุสลิมีนั้น มันนึกจะบันคอของกาเฟร Maka jatuh ia kafir, jatuh ia leher นะ dahulu daripada sampai pedang kepadanya เลยข้อเดียวนี้ มันล้นก่อนจากดาบของมัน ถึงไปยังข้อของกาเฟร มันนึกจีฟันข้อของกาเฟรนึกว่าจีบันข้อกาเฟร ข้อเดียวนี้ นะ ล้นลง นะก่อนจากดาบถึงไปยังข้อ
ผมเรียกนึกดอกเนาะ
นึกดอกดอยละมาลาอิกะฮ์ฟันนี่แหละ
อืมอืม
นะ
อืมอืม
Dan lontar akan mereka itu oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam และได้ขว้างไปยังพวกกาเฟรนั้นโดยนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ขว้าง dengan segenggam anak batu ด้วยก้อนหินกำหนึ่งนบีถือก้อนหินกำหนึ่งขว้างไปที่กาเฟร Maka tiada tinggal seorang musyrikin ดังนั้นไม่เหลือ สักคนคนมุชริกีน melainkan masuk sesuatu pada dalam matanya ยกเว้นมามีสิ่งสิ่งหนึ่งเข้าในตา มีทรายเข้าตา นบีถือก้อนหินกับกำหนึ่งนะขว้างไปที่กาเฟร เลยกาเฟรทั้งหลายนะทั้งหมดนั้นนะ ทรายเข้าตาหินเข้าตาเป็น <laughs> นะ Maka pecah perang mereka itu เลยพวกนั้นก็ แตกบางวันในการรบพวกกาเฟรรบ แตกหมดเลยกองทัพ Zalika bi annahum syaqqullaha wa rasulah. Bermula yang demikian itu การเช่นนั้นนะจะไม่นอที่ว่านึกที่บ้านก็นั้นแหละก็ ประกาศแล้ว นะนบีถือทรายกับกำหนึ่ง ซื้อในกำหนึ่งขว้างไป นะข้าวในตากาเฟรหมด นะ มันของ bermula yang demikian itu สิ่งดังกล่าวนั้น azab musyrikin นั่นคือ azab musyrikin pada Badar ในการรบที่บาดา Dengan dibunuh oleh mereka โดยการที่malaikat ฆ่า dan muslimin และคนมุสลิมีนก็ฆ่า dan tawan และก็จับเป็นเฉลย dan datang ketakutan itu และก็ได้บังเกิดความกลัวนะ Dengan sebab bahawa mereka itu perbuat masyakkah โดยสาเหตุพวกคนกาเฟรเดี๋ยวทำความยุ่งยากลำบาก lawan Allah พวกเขาต่อสู้กับ Allah dan Rasulnya ต่อสู้กับ Rasul นั่นแหละที่อัลลอฮฺตะอาลาให้เกิดขึ้นเช่นนั้นนะ فمن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب Dan barang siapa yang berbuat musyakkah beri payah Allah dan Rasulnya. แต่ก็ใครที่ทำความยุ่งยากลำบาก ให้ความลำบากอัลลอฮ์ให้ความลำบากกับรอซูล แล้วความให้ความลำบากคนอื่นแหละ dengan menyalahi keduanya โดยการขัดต่อทั้งสองขัดต่ออัลลอฮ์ขัดต่อรอซูล Maka bahwasanya Allah Ta'ala amat sangat azab atasnya. ดังนั้นแท้จริง Allah Ta'ala ยิงที่อาซับนะบนมันบนคนนั้น นะ Zalikum fazuqu bermula yang demikian itu azab itu นะในสิ่งดังกล่าวคืออาซับนั้น maka rasa oleh kamu akan dia. ดังนั้นจงรู้รอดและพวกเจ้า กับอาซับนั้นใครละรู้รอดเฮกาเฟรเฮกาเฟรรู้รอดแล้ว dalam dunia ใน dunia ini นะ Wa anna lil kafirina azaban nar, dan bahawa bagi segala kafir itu azab neraka. และแท้จริงสำหรับทั้งหมดกาเฟรนะอาซับนรกเลยลาวอาซับ dunia ก็ถูกแล้วไหมเนาะ ตายไปอาซับนรกเลยลาว pada akhirat ในวันakhirat นะ Ya ayyuhallazina amanu idza laqaitumul ladzina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbar wallahu a'lam. Syai'ul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil
الحمد لله رب العالمين.
arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa'u wa qalbin la yakhsha'u wa 'amalin la yurfa'u wa du'a'in la. Allahumma zidna 'ilma wa fahimna. Allahumma ij'alna minal ulama'il 'amilin wa alhiqna bis salihin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam ajma'in. Subhana rabbika rabbil 'izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.